ค่ะโดยในช่วงต้นสัปดาห์นี้ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะทางสทนช ได้มีการลงพื้นที่มาติดตามถึงสถานการณ์ภัยแล้งในจังหวัดจันทบุรีและตราดในเรื่องของความกังวลแล้วก็มีการวางแนวทางในการรับมืออย่างไรบ้างนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเร่งด่วนแล้วก็เรื่องของการติดตามโครงการการสร้างอ่างเก็บน้ำต่างๆในระยะยาวเรื่องราวนี้จะมีความคืบหน้ายังไงบ้างนะคะวันนี้เราร่วมพูดคุยกันกับคุณไพฑูรย์เก่งการช่างรองเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือว่าสทนชค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีนะคะก่อนอื่นเลยขออนุญาตสอบถามในเรื่องของพื้นที่ที่เรียกได้ว่าเสี่ยงภัยแล้งเลยนะคะอำเภอสอยดาวอำเภอโป่งน้ำร้อนของจังหวัดจันทบุรี จากการที่ลงพื้นที่ไปทางอปทเนี่ยเขามีการร้องขอเรื่องเร่งด่วนหรือว่ามีปัญหาในเรื่องของการจัดการน้ำบ้างไหมคะ
มีครับก็เราไปที่ เทศบาลทับช้างนะครับแล้วก็เทศบาล
ค่ะ
สอยดาวนะครับแล้วก็ทางเทศบาลคลองใหญ่นะครับทั้งโป่งน้ำร้อนและ สอยดาวก็ประสบปัญหาในเรื่องของการขาดแคลนน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคนะครับซึ่ง เรามีแผนในระยะเร่งด่วนก็คือไปเรื่องของการที่จะไปขุดลอกนะครับการที่จะไปปรับปรุง ตัวระบบส่งน้ำต่างๆหรือแม้กระทั่งในบางพื้นที่เนี่ยเพื่อให้การประปาภูมิภาคเนี่ยเข้าไป สนับสนุนนะครับโดยเฉพาะที่เทศบาล สอยดาวครับ
ค่ะ นอกจากแผนเร่งด่วนแล้วมีแผนระยะระยะยาวด้วยไหมคะท่านรองเลขาคะ
มี ก็วางที่จะก่อสร้างแหล่งเก็บกับน้ำในจังหวัดจันทบุรีโดยอำเภอสอยดาวก็จะมีอ่างเก็บน้ำเขาภูทองนะครับผมที่อำเภอ โป่งน้ำร้อนก็จะมีอ่างเก็บน้ำคลองเครือหวายนะครับแล้วก็จะมีอ่างเก็บน้ำที่เราเตรียมเช่นอ่างเก็บน้ำคลองตาพายนะครับหรืออ่างเก็บน้ำคลองกันชึมคลองตาดำต่างๆเนี่ยครับซึ่งจะเป็นแหล่งน้ำต้นทุนให้กับชาวจันทบุรีในสองอำเภอดังกล่าวครับผม
ก็เป็นในเรื่องของอ่างอ่างเก็บน้ำใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมแล้วก็จะเป็นระบบฝายระบบประตูน้ำที่จะต้องมีในลำน้ำต่างๆครับ
แล้ว ค่ะ ในเรื่องของการทำงานที่ในพื้นที่เนี่ยมันก็จะมีการบูรณาการกันหลายหน่วยงานทางนี้เนี่ยทางสทนชเนี่ยจะมีการช่วยประสานหรือว่าติดตามติดตามต่ออะไรยังไงด้วยบ้างไหมคะ
การบูรณาด้านน้ำของหน่วยงานต่างๆนะครับผมซึ่งตรงนี้สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติเองก็ได้เชิญหน่วยงานด้านน้ำทั้งหมดนะครับลงพื้นที่และก็รับข้อ
ค่ะ
ข้อ ที่ชาวบ้านที่องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยได้ขอที่จะให้จัดทำโครงการและก็จะจัดทำแผนเป็นเชิงลุ่มน้ำนะครับเพื่อที่จะดำเนินการจัดทำโครงการให้ตามที่ชาวบ้านได้ร้องขอมาครับ
ค่ะโดยในพื้นที่นี่อำเภอโป่งน้ำร้อนเนี่ยยังมีหลายพื้นที่ไหมคะที่ในเรื่องของการช่วยเหลือเรื่องน้ำเนี่ยยังเข้าไปไม่ถึงยังมีบ้างไหมคะ
ก็จะเป็นตำบลที่มักประสบปัญหาประจำเช่นตำบลคลองใหญ่นะครับตำบลเทพนิมิตรต่างๆเนี่ยที่อยู่ตอนที่อยู่นอกเหนือจากอ่างเก็บน้ำคลองพระพุทธครับก็อาจจะประสบปัญหานะครับโดยเฉพาะที่ตำบลคลองใหญ่นะครับซึ่งไม่มีแหล่งน้ำต้นทุนเลยนะครับผม
ค่ะ
ในช่วงหน้าแล้งก็มักประสบปัญหานะครับ
แล้วแบบนี้เรามีแนวทางช่วยเหลือยังไงบ้างไหมคะ
ก็เหมือนที่ผมได้นำเรียนนะครับว่าเนื่องจากว่าเราจำเป็นที่จะต้องมีอ่างเก็บน้ำที่เก็บน้ำที่มีในตอนหน้าฝนเนี่ยไว้ใช้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเร่งก่อสร้างอ่างเก็บน้ำที่เครือหวายเอ่ยที่อ่างเก็บน้ำเขาภูทองหรืออ่างเก็บน้ำคลองตาพายนะครับ
อ่านะคะ อันนี้อาจจะติดขัดเรื่องสัญญาณนิดนึงแต่ดิฉันคิดว่าในสิ่งสำคัญที่สุดของการรับมือภัยแล้งเนี่ย
ค่ะ อืม
มันก็ตอบยากเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราเผชิญภัยแล้งกันมาหลายปีเหมือนกันน่ะ เราก็รับมือกันมาหลายปี แต่ปัญหานี้ก็เกิดขึ้นเรื่อยๆเหมือนกัน
ค่ะ อืม นะคะ
นะคะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านรองเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือสทนชนะคะ คุณไพฑูรย์เก่งการช่าง ก็เมื่อช่วงต้นสัปดาห์ทางสทนชลงพื้นที่มานะคะก็ติดตามสถานการณ์กันเรียกได้ว่า
ค่ะ
อยากจะให้ทางอำเภอสอยดาวโป่งน้ำร้อนเนี่ยได้มีข่าวดีแหละพื้นที่ไหนที่น้ำยังเข้าไปไม่ถึง
มีนะ ใช่